นั่นเองนะครับปีนี้เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็คืออัปเกรดจากการซื้อจ้างอย่างน้อง นิชานะครับนางสาวนิชากรคาราพุทธเที่ยวแล้วก็อัตราการเข้าพักเฉลี่ยน้อยนะครับเพราะว่ามันติดเรื่องโควิดติดเรื่องของการเดินทางเข้าออกอะไรต่างๆนะครับของท่านรองด้วยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยก็ต้องมาเดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับปีนี้
เห็นโลโก้ไหมเนี่ย
ดูทะเลหมอกแล้วโชคดีนะ
นะคะ
ไป
อัตราการเข้ามาของนักท่องเที่ยวณปัจจุบันเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับถือว่าดีขึ้นเป็นลำดับนะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิดได้คลี่คลายลงนะครับแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการรองรับนักท่องเที่ยวเปิดรับการท่องเที่ยวนะครับเรามีห้องพักที่พร้อมนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยให้บริการได้ถึง 5,700 ห้องนะครับกระจายอยู่ทั้งจังหวัดนะครับรวมไปถึงห้องพักเราได้มาตรฐานแล้วก็มีมาตรฐานเรื่องของสุขอนามัยนะครับนับร้อยแห่งนะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถมาใช้บริการได้แล้วก็มีความอุ่นใจด้วยนะครับในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะครับซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านเชษฐาโมสิกรัตน์เนี่ยท่านก็ได้ให้นโยบายในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยท่องเที่ยวเรื่องของความสะอาดนะครับเรื่องของการจัดเก็บขยะเรื่องของการจัดการของเสียต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมีความต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับเป็นช่วงที่เป็นฤดูกาลที่มีความสวยงามมากนะครับแล้วก็กำลังต่อในช่วงฤดูหนาวตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่ high season เนี่ยก็ได้ทราบว่าอัตราการจองห้องพักของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเริ่มมีการจองเข้ามา 50-60% แล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงของปลายปีตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับในช่วงของวันหยุดเนี่ยห้องพักจองเกือบเต็มทั้งหมดนะครับแล้วก็ มาถึงวันธรรมดาด้วยนะครับดังนั้นในช่วงปีนี้นะครับก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเยอะพอสมควรซึ่งผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวได้มีการปรับตัวแล้วก็พร้อมรองรับการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปก็จะมีกิจกรรมประเพณีต่างๆนะครับไม่ว่าไปเป็นประเพณีออกหวานในช่วงของการออกพรรษานะครับหรือว่าเตรียมการเรื่องของประเพณีลอยกระทงนะครับ12 มนต์ล่องของไตที่ตำบลปางหมูนะครับที่ถือว่าเป็นเทศกาลหรือเป็นประเพณีใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดนตรีแล้วก็จะมีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวในวันที่ 28 29 ที่หนองจองคำนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองนะครับมี background ที่สวยงามเป็น วัดจองคำนะครับแล้วก็มี ความสวยงามของภูมิทัศน์ที่เป็นรอบหนองจองคำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวด้วยรวมถึงมีถนนคนเดินนะครับจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไปโดยทางเทศบาลเมือง แม่ฮ่องสอนนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายครับผม
นัก
ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ หมายถึงว่าการต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ แล้วก็จำกัดนักท่องเที่ยวนะครับบริเวณถ้ำต่างๆ หรือในเขตอุทยานต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้ รักษาสภาพในความเป็นธรรมชาติของเราเนี่ยนะครับ ให้สวยงามให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้วางมาตรการไว้เรียบร้อยแล้วนะ